สวัสดีครับ วันนี้คุณมาอยู่กับ madmosz Podcast รายการที่จะช่วยให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย จากหัวข้อที่แล้วที่ผมพูดในเรื่องของการมองหุ้นเป็นระยะยาว ทีนี้เรามาพูดถึงมุมมองที่คนมีต่อหุ้นกันดีกว่า การลงทุนในตลาดหุ้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือมหาเศรษฐี ทุกคนก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ แต่กลยุทธ์ที่แต่ละคนใช้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งส่งผลต่อผลลัพธ์ที่ได้รับในระยะยาว และต้องขอย้ำก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน เป็นเพียงมุมมองจากประสบการณ์ส่วนตัวและการหาเนื้อหาของผมเท่านั้น โดยคนทั่วไปเน้นการเติบโตอย่างมั่นคง นักลงทุนทั่วไปส่วนใหญ่มักเริ่มต้นจากจุดที่เรียบง่ายและปลอดภัยกว่า โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างค่อยเป็นค่อยไป เช่นหุ้นอะไรบ้าง หุ้น Blue Chip หุ้น Blue Chip Stock คือการลงทุนในบริษัทขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงและมีประวัติยาวนาน เช่น Apple Microsoft หรือ Coca-Cola บริษัทเหล่านี้มีความน่าเชื่อถือสูง และมักจะจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ กลยุทธ์คือการซื้อแล้วถือ โดยปล่อยให้เงินทุนเติบโตไปตามกาลเวลา กองทุนดัชนีและ อี ที เอฟ เป็นการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงได้ดีเยี่ยม เพราะคุณจะได้เป็นเจ้าของหุ้นจำนวนมากจากหลากหลายบริษัทในคราวเดียว โดยไม่จำเป็นต้องเลือกหุ้นเอง การลงทุนในกองทุนเหล่านี้มักทำผ่านบัญชีเกษียณอายุอย่าง โฟร์โอวัน เค หรือ Roth อาร์ ไอ เอ ซึ่งมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย กลยุทธ์นี้ไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ต้นทุนต่ำ และให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว การกระจายความเสี่ยงเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร หรืออสังหาริมทรัพย์ในหลายอุตสาหกรรมและภูมิภาค เพื่อไม่ให้ไข่ทั้งหมดอยู่ในตะกร้าใบเดียว หากตลาดใดตลาดหนึ่งตกต่ำ พอร์ตการลงทุนโดยรวมก็ยังคงแข็งแกร่ง โดยคนรวยและมหาเศรษฐีเน้นกลยุทธ์ขั้นสูงเพื่อปกป้องและเพิ่มพูนความมั่งคั่ง คนรวยและมหาเศรษฐีจะใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนและมีอำนาจต่อรองสูงกว่ามาก โดยมีเป้าหมายหลักคือ รวยอยู่แล้วทำยังไงให้รวยต่อไป การเลือกหุ้นรายตัวอย่างมีวินัย คนรวยไม่ได้ซื้อหุ้นตามกระแส เช่น เห็นราคาขึ้น ตัวนี้น่าจะดี โดยปกติแล้วคนเหล่านี้จะมองว่าการทำกำไรของบริษัทที่เติมโตอยู่แล้ว มันจะเติบโตได้ยากมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างบริษัทในปีนี้เติบโต หนึ่งพัน ล้าน ปีหน้าจะทำให้ได้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สองพัน ล้านเป็นเรื่องที่ยากมาก ดังนั้นพวกเขาจึงศึกษาปัจจัยพื้นฐานของบริษัทอย่างลึกซึ้ง วิเคราะห์รายได้ และมองหาบริษัทที่มีมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริง เพื่อที่มันจะมีศักยภาพเติบโตในอนาคต ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่เป็นที่สนใจของตลาด หรือมีศักยภาพในการเติบโตสูง กลยุทธ์อนุพันธ์และการป้องกันความเสี่ยง เป็นการใช้เครื่องมือทางการเงินเพื่อลดความเสี่ยงจากการลงทุน ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ อนุพันธ์เป็นเหมือนสัญญาที่ตกลงกันว่าจะซื้อหรือขายสินทรัพย์บางอย่าง ในราคาและเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า สัญญาเหล่านี้มีประโยชน์อย่างมากในการบริหารจัดการความเสี่ยง การป้องกันความเสี่ยง คือการใช้เครื่องมือทางการเงินเพื่อลดความเสี่ยงจากการเคลื่อนไหวของราคาที่ไม่พึงประสงค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่นักลงทุนมีสินทรัพย์จำนวนมาก กลยุทธ์นี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำกำไร แต่มีเป้าหมายเพื่อปกป้องมูลค่าของพอร์ตการลงทุนที่มีอยู่แล้ว เปรียบเสมือนประกันภัยในโลกของการเงิน กรณีศึกษา มาร์ค คิวแบนกับหุ้น Yahoo ตัวอย่างของมาร์ค คิวแบนเป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกของความฉลาดในการป้องกันความเสี่ยงในช่วงฟองสบู่ ดอทคอม แตก ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากขายบริษัทของเขาให้กับ Yahoo เขาก็ได้รับหุ้น Yahoo จำนวนมหาศาล แต่เขากลับมองเห็นว่าตลาดหุ้นเทคโนโลยีกำลังอยู่ในช่วงฟองสบู่ และมีแนวโน้มที่จะร่วงลงอย่างรุนแรง เขาจึงใช้กลยุทธ์ออปชันเพื่อป้องกันความเสี่ยงดังนี้ หนึ่ง. ซื้อออปชันพุท ออปชันพุทคือสัญญาที่ให้สิทธิ์แก่ผู้ถือในการขายสินทรัพย์อ้างอิงในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ราคาใช้สิทธิ์ ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ สิ่งที่คิวแบนทำ เขาซื้อออปชันพุทเพื่อให้เขามีสิทธิ์ขายหุ้น Yahoo ของเขาในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดที่กำลังจะตกต่ำลง ผลลัพธ์เมื่อฟองสบู่แตกและราคาหุ้น Yahoo ร่วงลงอย่างหนัก เขาก็สามารถใช้สิทธิ์ตามสัญญาเพื่อขายหุ้นในราคาที่กำหนดไว้ได้ทำให้เขาไม่ขาดทุนจากการร่วงลงของราคาหุ้น สอง. ขายออปชั่น call เพื่อลดต้นทุนในการซื้อออปชั่นพุทเขาจึงขายออปชั่น call ออกไปด้วย ออปชั่น call คือสัญญาที่ให้สิทธิ์แก่ผู้ถือ ในการซื้อสินทรัพย์อ้างอิงในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ราคาใช้สิทธิ์ สิ่งที่คิวแบนทำ เขายอมขายออปชั่น call ซึ่งหมายถึงเขายอมสละโอกาสในการทำกำไรเพิ่มเติมอีก หากราคาหุ้น Yahoo พุ่งสูงขึ้นไปกว่าเดิม ผลลัพธ์ การขายออปชั่น call ทำให้เขาได้รับเงินค่าพรีเมียม ซึ่งช่วยชดเชยต้นทุนในการซื้อออปชั่นพุทนั่นเอง โดยสรุปแล้ว มาร์คคิวแบนยอมสละโอกาสที่จะได้กำไรสูงสุด ถ้าหุ้นพุ่ง เพื่อแลกกับการรับประกันว่าจะไม่ขาดทุนมหาศาล ถ้าหุ้นตก ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้เขาสามารถรักษาความมั่งคั่งไว้ได้ ในขณะที่นักลงทุนคนอื่นต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ การป้องกันความเสี่ยงก็เหมือนกับการซื้อประกันภัย เมื่อคุณซื้อบ้าน คุณซื้อประกันอัคคีภัย เพื่อป้องกันการเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ในโลกของการลงทุน อนุพันธ์ก็คือประกันภัยที่นักลงทุนใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของตัวเอง Margin และ Leverage เป็นกลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงสูง แต่ให้ผลตอบแทนสูงเช่นกัน คือการกู้ยืมเงินเพื่อนำไปลงทุนทำให้สามารถเพิ่มขนาดการลงทุนและเร่งการเติบโตของพอร์ตการลงทุนได้ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน Margin คือเงินที่คุณวางไว้เป็นหลักประกันในการซื้อสินทรัพย์ทางการเงิน โดยโบรกเกอร์จะให้คุณยืมเงินเพิ่มเติมเพื่อซื้อสินทรัพย์นั้น ส่วน Leverage คือการที่คุณใช้เงินของตัวเองจำนวนน้อย เพื่อควบคุมการลงทุนที่มีมูลค่ามากกว่า พูดง่ายๆก็คือ Margin คือเงินทุนของคุณ ส่วน Leverage คือการยืมเงินจากโบรกเกอร์เพื่อเพิ่มขนาดการลงทุนของคุณนั่นเอง Margin และ Leverage ทำงานอย่างไร ลองจินตนาการตามตัวอย่างนี้ คุณมีเงินทุน หนึ่งพัน บาท คุณคิดว่าหุ้น A จะมีราคาเพิ่มขึ้น คุณใช้บัญชี Margin หรือ Margin Account เพื่อกู้เงินจากโบรกเกอร์ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้คุณมีเงินรวม สองพัน บาทสำหรับการลงทุนในหุ้น A โดยเงินทุนของคุณ หนึ่งพัน บาท บวกเงินกู้อีก หนึ่งพัน บาท ในกรณีนี้คุณกำลังใช้ leverage สอง เท่า เพราะเงินลงทุนทั้งหมดของคุณ สองพัน บาท มีขนาดเป็น สอง เท่าของเงินทุนตั้งต้นของคุณ หนึ่งพัน บาท สถานการณ์ที่ หนึ่ง กำไร ราคาหุ้น A เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จาก สองพัน บาท เป็น สองพันสองร้อย บาท คุณขายหุ้นในราคา สองพันสองร้อย บาท คุณจ่ายเงินคืนโบรกเกอร์ หนึ่งพัน บาท ไม่รวมดอกเบี้ย กำไรของคุณคือ สองร้อย บาท เพราะคุณคืนให้โบรกเกอร์ไปแล้ว หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าคุณลงทุนด้วยเงินตัวเองเพียง หนึ่งพัน บาท คุณจะได้กำไรแค่ หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้กำไรเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวจากการใช้ leverage เพราะคุณสามารถลงทุนด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้น สถานการณ์ที่ สอง ขาดทุน ราคาหุ้น A ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์จาก สองพัน บาท เป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท คุณขายหุ้นในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท คุณจ่ายเงินคืนโบรกเกอร์ หนึ่งพัน บาท ขาดทุนของคุณ สองร้อย บาท คุณจะเหลือ แปดร้อย บาท แต่ถ้าคุณลงทุนด้วยเงินตัวเองเพียง หนึ่งพัน บาท คุณจะขาดทุนแค่ หนึ่งร้อย บาท นี่คือความเสี่ยงหลักของกลยุทธ์นี้ เมื่อราคาหุ้นเคลื่อนไหวสวนทางกับที่คุณคาดหวังไว้ การขาดทุนก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เช่นกัน ทำไมมหาเศรษฐีถึงใช้กลยุทธ์นี้ แม้จะมีความเสี่ยงสูง แต่กลยุทธ์นี้ก็เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเร่งการเติบโตของความมั่งคั่ง โดยมีเหตุผลดังนี้ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพของเงินทุน แทนที่จะปล่อยเงินสดทิ้งไว้ มหาเศรษฐีสามารถใช้ leverage เพื่อลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ ที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงกว่า สอง ควบคุมสินทรัพย์ขนาดใหญ่ กลยุทธ์นี้ช่วยให้นักลงทุนสามารถควบคุมการลงทุนที่มีขนาดใหญ่ โดยใช้เงินทุนของตัวเองเพียงส่วนหนึ่ง สาม ลดภาระทางภาษี ในบางกรณีการใช้ leverage เพื่อกู้ยืมเงินและนำไปลงทุน ก็อาจจะมีข้อได้เปรียบทางภาษี เมื่อเทียบกับการขายสินทรัพย์แล้วนำเงินไปลงทุนต่อ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่ต้องจำไว้คือ Margin และ Leverage ไม่เหมาะสำหรับทุกคน โดยเฉพาะนักลงทุนรายย่อย เพราะการขาดทุนอาจจะส่งผลกระทบต่อเงินทุนทั้งหมดของคุณในเวลาที่รวดเร็ว กลยุทธ์นี้จึงเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีความเข้าใจในตลาดอย่างลึกซึ้ง และมีความสามารถในการรับความเสี่ยงสูงเท่านั้น กองทุน Hedge Fund และการซื้อขายเชิงปริมาณ คนรวยมักลงทุนในกองทุน Hedge Fund ซึ่งเป็นบริษัทลงทุนส่วนตัวที่บริหารโดยผู้เชี่ยวชาญระดับสูง เช่น Bridgewater Associates ของ Ray Dalio หรือ Renaissance Technology ของ Jim Simons กองทุนเหล่านี้ใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อน และอาศัยแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และข้อมูลจำนวนมหาศาล ในการตัดสินใจซื้อขายทำให้ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตลาดทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบสำคัญของกองทุน Hedge Fund หนึ่ง. เน้นสร้างผลตอบแทนแบบสมบูรณ์ เป้าหมายของกองทุน Hedge Fund ไม่ใช่แค่การทำผลงานให้ดีกว่าดัชนีหรือ Index เช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่คือการสร้างผลตอบแทนที่เป็นบวกเสมอ ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง สอง. ใช้เครื่องมือที่ซับซ้อน พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่หลากหลาย เช่น การซื้อขาย short เพื่อทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตก การใช้ leverage เพื่อเพิ่มขนาดการลงทุน หรือการลงทุนในอนุพันธ์ที่ซับซ้อน สาม. ค่าธรรมเนียมที่สูงกว่า กองทุน Hedge Fund คิดค่าธรรมเนียมที่สูงมาก โดยทั่วไปจะเป็นแบบสองทับสองสิบ ซึ่งหมายถึงค่าธรรมเนียมบริหารจัดการ สองเปอร์เซ็นต์และส่วนแบ่งกำไรอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่. การเข้าถึงที่จำกัด กฎหมายกำหนดให้นักลงทุนต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ ซึ่ง
ต้องมีรายได้หรือทรัพย์สินสุทธิสูงในระดับหนึ่งทำให้คนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ กองทุน Hedge Fund และการซื้อขายเชิงปริมาณ แสดงให้เห็นว่าการลงทุนสำหรับมหาเศรษฐี ไม่ได้หยุดอยู่แค่การวิเคราะห์พื้นฐานของบริษัท แต่เป็นการสร้างระบบและใช้เทคโนโลยี เพื่อแสวงหาผลกำไรจากความซับซ้อนของตลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับคนทั่วไปครับ สำนักงานครอบครัว หรือที่เรียกว่า Family Office สำหรับมหาเศรษฐีแล้ว การลงทุนไม่ใช่แค่การซื้อขายหุ้น แต่เป็นการบริหารจัดการความมั่งคั่งในทุกมิติ สำนักงานครอบครัว คือทีมงานมืออาชีพเต็มเวลา ที่ดูแลการลงทุน การวางแผนภาษี และการจัดการมรดก ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในที่เดียวทำให้สามารถใช้กลยุทธ์ที่ทรงพลังอย่าง private equity หรือการลงทุนในบริษัทที่ยังไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ และกลยุทธ์ทางการเงินที่ซับซ้อนอื่น ๆ อีกมากมาย Buy Borrow Die เป็นกลยุทธ์ทางภาษีที่ซับซ้อนแต่ถูกกฎหมาย โดยมหาเศรษฐีจะไม่ขายหุ้นที่สร้างกำไรมหาศาล เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีกำไรจากการขายสินทรัพย์ แต่จะใช้หุ้นเหล่านั้นเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อกู้ยืมเงินแทน เมื่อเสียชีวิต ทายาทจะได้รับมรดกเป็นหุ้นเหล่านั้น พร้อมกับกฎที่เรียกว่า Step Up Basis ซึ่งทำให้มูลค่าของหุ้นเริ่มต้นใหม่ที่ราคาณวันที่เสียชีวิตทำให้ไม่ต้องเสียภาษีกำไรส่วนที่ผ่านมา การบริจาคหุ้น แทนที่จะขายหุ้นเพื่อนำเงินสดไปบริจาค มหาเศรษฐีจะบริจาคหุ้นที่มีมูลค่าสูงโดยตรง ซึ่งทำให้ไม่ต้องเสียภาษีกำไรจากการขายสินทรัพย์ และยังได้รับสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีเต็มจำนวนอีกด้วย สุดท้ายแล้ว การลงทุนไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้คนรวย แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้พวกเขายังคงรักษาและเพิ่มพูนความมั่งคั่งที่มีอยู่ต่อไปได้ ในขณะที่นักลงทุนทั่วไปมุ่งเน้นที่การเติบโตอย่างมั่นคง การลงทุนของคนรวย คือการใช้กลยุทธ์ขั้นสูงเพื่อปกป้องทรัพย์สิน ลดภาระภาษี และสร้างความได้เปรียบที่เหนือกว่าในทุกๆ ด้านครับ